ครับ สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาที่หลาย ๆ ท่านเป็นนะครับ ก็คือนะครับ คุณผู้ชมนะครับปริ้นพอปริ้น Word ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้น save เป็น PDF ให้นะครับ ผมว่าหลาย ๆ ท่านเป็นเยอะมากนะครับ ผม ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ พอผมจะกดปริ้นนะครับ เขาจะวิ่งมาให้เรา save PDF ทันทีนะครับ ปัญหานี้นะครับ แก้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าปรินเตอร์ของทุกคนนะครับ จะมีปัญหาหรือพังนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับปรินเตอร์นะครับ ไม่เกี่ยวกับสาย ไม่เกี่ยวกับ driver แน่นอนนะครับ มันเป็นการตั้งค่านะครับ การปริ้นนะครับ แบบผิดวิธีนะครับ หรือเราเราไม่ได้ไปตั้งเจ้าตัวปริ้นอ่าเป็นยี่ห้อปริ้นนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ สังเกตนะครับ ของผมเป็น PDF Exchange นะครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องปริ้นแน่นอนนะครับ อันนี้มันเป็นของ PDF นะครับ เขาก็เลยวิ่งมาให้เราเซฟ วิธีการนะครับก็คือให้เรามาเลือกตรงนี้ครับนะครับ มาหาเลยครับ มาหาเจ้าตัวเครื่องปริ้นของคุณผู้ชมเลยครับ ว่าของคุณผู้ชมปริ้นอันไหนนะครับ ว่ามีอยู่ใน list นี้ไหมนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อปรินเตอร์ได้ ปกติเชื่อมต่อได้ แล้วก็เคยปริ้นได้ ยังไงก็มีอยู่ใน list นี้แน่นอนนะครับจำยี่ห้อแล้วรุ่นเอาไว้นะครับอ่าในที่นี้ของผมขอเป็นอันนี้นะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้อ่ะของผมเป็นตัวนี้นะครับ แต่มันจะขึ้น error นะครับ ของผมขึ้น error เพราะว่าของผมไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะครับ อันนี้ผมทำในโน้ตบุ๊ก อันนี้มาทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ถ้าของของคุณผู้ชมเชื่อมกับปรินเตอร์อยู่นะครับ ให้หายี่ห้อปรินเตอร์นะครับ แล้วลองกดปริ้นดูนะครับ พอกดปริ้นปุ๊บนะครับ เครื่องปริ้นของคุณผู้ชมจะปริ้นให้เลยทันทีอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ายังไม่ปริ้นนะครับ ลองมาเช็คตรงนี้ครับ มาเลือก Control ครับนะครับ พิมพ์คำว่า co นะครับ เพียงแค่นี้ก็จะขึ้น Control Panel มาครับ มาที่ View Device and Printer ครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ คลิกเข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับ ของผมยังค่าเซตค่า default ตรงนี้ครับ ค่า default ตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือถ้าผมปิด Word ไปเมื่อกี้นะครับ พอผมเปิด Word ใหม่มาอีกที ผมจะมาอยู่เครื่องปริ้นเขาจะตั้ง PDF ให้เป็นค่า default ให้ วิธีนี้นะครับ แก้ง่ายมากเลยนะครับ ให้เรามาหานะครับ เจ้าปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์ของเรานะครับจำให้ได้นะครับ ต้องจำให้ได้นี้ ผมมั่นใจว่าทุกทุกท่านจำได้แน่นอนนะครับ ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แล้วก็รุ่นอะไรนะครับ วิธีทำนะครับ คลิกขวาครับ มาที่ set as default printer ครับ อ่า เพียงแค่นี้นะครับ ปัญหาที่ว่าคุณผู้ชมจะปริ้นออกมานะครับ แล้วมันขึ้นไป PDF มันจะหมดไปเลยนะครับ ลองดูครับ วิธีที่ผมบอกไปข้างต้น รับรองว่าแก้ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังทำตามผมหมดแล้ว และยังแก้ไม่ได้ อ่า เม้นใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะมาตอบให้ หรือถ้าสะดวกที่สุดอาจจะ ผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ แล้วทักมาทาง Messenger ได้เลย นะครับ อันนี้คือวิธีที่ หลายๆท่านเป็น แล้วผมก็ช่วยแก้ปัญหานะครับ ในทางในเพจนะครับ แล้วก็ YouTube เยอะมากนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ เหมือนทุกคลิปที่ผมได้สอนไปนะครับ ผมทำมาเพื่อแก้ปัญหาให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็บางครั้ง นะครับ บางทีถามมาผมก็บางทีผมก็อาจจะ ไม่แน่ใจแล้วไม่แน่ว่าผมอาจไม่ได้ทราบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมก็จะพยายามหาข้อมูลช่วยแนะนำให้นะครับ อันนี้แล้วก็ถ้าทักข้อความมานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ทุกคลิปที่ผมพูดนะครับ คือ ถ้าทักมาแล้วผมยังไม่ตอบผมนะ ผมให้ทักซ้ำมาอีกนะครับ เพื่อข้อความผมอาของคุณผู้ชมจะได้เด้งนะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบน นะครับ บางทีผมไม่เห็นจริงๆ เพราะข้อความเยอะจริงครับ โอเคครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ